เอานะฮะดราม่ากันอย่างดุเดือดนะครับ เรื่อง Tonewood ครับน้าแพะพี่น้อยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้าแพะมิวสิกนะครับ แล้วก็พี่น้อยครับ ผู้เชี่ยวชาญทั้งคู่นะครับ นะฮะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นเห็นคนพูดหลายคนแล้วเรื่องไม้กับไอ้ปิกอัพอะไรใช่ไหม
ใช่ครับเอากีตาร์ไฟฟ้าก่อนนะอ่ากีตาร์ไฟฟ้าเพราะว่ากีตาร์โปร่งมันมีผลแน่นอนเห็นชัดๆใช่ไหม
อืม เออ อ่าใช่ถูกต้อง
อ่ากีตาร์ไฟฟ้าครับน้าแพะพี่น้อยฮะ
ถ้าถ้ากีตาร์ไฟฟ้าเหรอผลมันก็เยอะเหมือนกันนะพวกปิกอัพกับกีตาร์เนี่ยนะแต่มันถึงว่าซีมัวได้ออกแบบมาแบบเบสน้อยไอ้รุ่นนั้นเบสเยอะรุ่นแหลมเยอะอะไรเนี่ยมันมีผลถ้าเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยไม้อะมันก็มีผลเพราะมันให้เสียงมันกังวานได้นะมันก็เหมือนแบบกล่องกล่องอะแข็งแข็งหน่อยอะเสียงมันอะและอีกอย่างไม้พวกเนี้ยถ้าไปเอาไม้ธรรมดาเล่นเงี้ยมันอาจจะบิดบิดงองงอหงิกหงิกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้มานั่งปรับทั้งวันทั้งคืนอะ
อ่าฮะ ใช่ อืม อืม เออ
มันก็มันก็มีส่วนเสียงอะเสียงมันต้องวิ่งตามราบเลยถ้าเป็นไม้ขรุขระมันก็ไปตามเสียงอะ
โอ้ยอันนี้ลึกเริ่มลึกเลยนะน้าแพ้พูดลึกลึกโอ้โหสุดยอดเลยฮะ
เออมีผลนะ เฮ้ยเฮ้ยเหรอถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยถึงขนาดนั้น
เอา
เอ้ยแต่มันเรื่องจริงเขาถึงได้ทำไม้เรียบๆเป็นไง
อ่าฮะ อ่าน้าแพ้ว่ามีผลแน่นอน
เออ มีผลมีผล
พี่น้อยครับ
ผมว่ามีนะ คือกีตาร์ถ้าเกิดมันราคามันบางทีถ้าซื้อมาสามพันสองพันอะไรเงี้ยมันก็เนื้อเสียงมันก็จะแปงแปงแปงแกวเงียวเงียวมันไม่ไม่หนาใช่ใช่ตามราคาครับเสียง
เงี้ยเงี้ยอ๋อ
อืมก็คือพี่น้อยก็ฟันธงว่ามีผล
มีผล
ผมก็ฟันธงว่ามีผลแสดงว่าเราเห็นตรงกันตอนนี้ไม้มีผลกับเสียงนะฮะเพราะว่ากีตาร์มันก็มีหลายเกรดไม้มันก็มีหลายเกรดนะนะแพ้
ใช่ใช่มีผล อืม โหอย่างงั้นก็ใช้ไม้อะไรทำก็ได้กีตาร์งั้นไม่ตัวเป็นหมื่นเป็นแสนกันหรอกกีตาร์บางตัวแบบไม้บางอบกันมาเป็นสิบปีนะที่แพงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เหมือนกีตาร์ทำสีพวกเนี้ยสีมันก็แฉะมันก็ทำให้เสียงไม่ออกแล้วมันไม่มันไม่กังวานแล้วถึงว่าพวกนักดนตรีอยากได้ไม้เก่าๆที่มันแห้งสนิทแล้วอ่ะ
อ๋อ โอ้
ยิ่งดีมันแก่งแล้วอย่างไม้ก็จะไม่งอเวลาเล่นเล่นง่ายไม้ไม่งอไม้เดี๋ยวนุ่นงอนี่บิดอะไรเงี้ยพวกไม้ถูกๆอะไรเงี้ย
เออ โอ้ อ๋อ แต่ทีเนี้ยพี่น้อยนะแพ้ผมเคยไปอ่านเจอคอมคอมเมนต์หนึ่งอ่ะบอกว่ามีฝรั่งช่างทำกีตาร์ของอเมริกาเขาบอกว่าไม้ที่อยู่บนยอดเขาอ่ะกับไม้ที่อยู่บนตีนเขาอ่ะราคาแตกต่างกันนะอ่าพี่น้อยนะแพ้คิดว่าเพราะอะไรรู้ไหม
อืม เพราะอากาศอะดิ
ใช่
อากาศมันเย็นกันดิไม้ก็งอ
เขาบอกว่าเหตุผลก็คือไม้ที่อยู่บนยอดเขาอ่ะเขาจะได้รับพวกสารอาหารเต็มที่อ่ารับสารอาหารรับแสงอาทิตย์รับอะไรเต็มที่แต่ไม้ที่อยู่ตีนเขาอ่ะจะได้รับไม่เต็มที่เท่าข้างบนแล้วข้างบนอ่ะกว่าจะขึ้นไปตัดมายากกว่ามันเลยค่อนข้างแพง
อากาศบริสุทธิ์อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อ
อันนี้
อ๋อที่ที่แพงคือมันขึ้นไปตัดยาก
อันนี้อันนี้ที่ผมอ่านเจอนะนะครับที่ผมอ่านเจอประมาณนี้นะครับเป็นเป็นช่างทำกีตาร์ระดับโลกเขาบอกไว้นะครับอ่าประมาณนี้
เหรอ เหรอ แต่แต่ถ้าฟังที่ของแพงมิวสิกนะมันก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่หรอกอืมเพราะไงมันต้องเอามาอบอยู่แล้ว
เอามาอ๋อเอามาอบอยู่แล้ว
อบมาอบอยู่แล้วอบให้มันแห้งสนิทอยู่แล้วเพียงแต่ข้างบนนะค่าแรงมันต้องบวกช่างปีนขึ้นไปตัดไงใช่ป่ะ
อืมพี่เนาะ อ่าใช่ใช่ครับ แต่แต่โรงงานอย่างเทเลอร์อย่างเงี้ยเขาจะคัดไว้เลยนะว่าไม้ล็อกเนี้ย
อืม อืม
ทำซีรีส์หนึ่งซีรีส์สองซีรีส์สามเขาจะคัดคัดไว้เลยรุ่นเนี้ยทำกีตาร์ราคาหลักสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรเงี้ยไต่
อ่าใช่นั่นนะมีส่วนเลยใช่ อ๋อ อ๋อ
step แสดงว่าเขาเขาคัด คุณภาพของไม้แต่ผมไม่แน่ใจไม่รู้เรื่องรายละเอียดว่าเขาใช้วิธีคัดคุณภาพยังไงเขาว่าอย่าง
เออ
Sitka spruce มันก็ Sitka spruce เหมือนกันแต่ละซีรีส์
ไม่บางทีแบบอาร์ตไม้อาจจะมีตำหนิไงมีตาตาเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยอาจอาจจะแบบ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ อ๋อ
ลายไม้
เออลายลายไม่สวยอย่างเงี้ย
อ่าลาย
อ่ะยกตัวอย่าง Fender ครับ Fender Mexico Body Alder
อืม อืม
Fender อเมริการุ่น Standard Alder
อืม
รุ่นสูง Custom Shop เป็นแสนก็
อืม
Alder
อืม
Alder เหมือนกัน
ก็มาอยู่ที่ไม้มันกี่ชิ้นเนี่ยมันต่อกันอ่ะเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆมันคือหกชิ้นเจ็ดชิ้นเลยนะต่อเนี่ยต่อแบบเนี้ย
อืม
เซียวเนี่ยที่ตึงตึงตึงอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันใช้สองชิ้นสามชิ้นเองอ่ะ
อืมครับ
ถึงบอกว่าบางคนเจอกีตาร์สองชิ้นนะโหสุดยอดเลย
นี่สามชิ้นเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
เออหายากมากกีตาร์มันแผ่นนี้กับแผ่นนี้อ่ะอืม
สาม
แต่การมาต่อกันมันเขาก็ต้องคัดคุณภาพของไม้แล้วอบมาอย่างดี
ต้องไม้ไม้เกรดเดียวกันอ่ะอืมต้องฟังเสียงต้องต้องให้มันเหมือนกันไม่ใช่ต้องตึงตึงตึงเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่
เกรดเดียวกัน
balance กันไม้สำคัญนะ
อ๋อคือคือใช้วิธีการเคาะตั้งแต่
ไม่ไม่รู้แล้วแต่เขาใช้วิธีไหนอ่ะ
แล้วอย่างอย่างสำเร็จรูปมาอย่างเงี้ยมันมันเคาะอะไรฟังได้ไหมนะแพะอ่ะนะแพะลองดูไหม
เนี่ยเหรอไม่เริ่มจะดูดูดูขั้นแรกเลยดูไม้ว่ามันต่อชิ้นเนี่ยเนี่ยหนึ่งชิ้นนี่
อ่า
สามสามชิ้น
ชิ้นหนึ่ง ใช่ป่ะเนี่ยดูดูไม้เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันจะมีเส้นบอกเลยว่าเนี่ยเนี่ยนี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่งถ้าไม้น้อยชิ้นอ่ะยิ่งดี
ครับ อ่ามีเส้นบอก อ๋อฮะอันนี้คือสามชิ้นเหรอนะแพะ
เสียง ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีอีกป่ะเนี่ย
อ๋อไม่รู้
เนี่ยสามชิ้น
ส่วนมาก Fender บางทีมันมาถ้ารุ่นเก่าๆอาจจะมาสามชิ้นแต่รุ่นใหม่บางทีเจ็ดชิ้นเลยเนี่ยมีตรงนี้อีกนะเสี้ยวเนี่ยมีเสี้ยวบนอีกใช่
อ๋อครับ เหรอครับโอ้อันนี้ผมก็ไม่รู้เลยผมนึกว่าชิ้นเดียวนะไม่ไม่ใช่ชิ้นเดียวเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ชิ้นเดียวแต่บางคนพ่นสีทับเลยไม่ให้เห็นน่ะแต่ถ้าส่องส่องแบบนี้ไงก็เห็น
เออ ครับ แล้วอย่างนี้เราสามารถเคาะอะไรดูได้ไหมครับแบบว่า
ส่องไงก็เห็น
รู้รายละเอียดอะไรไหมนะแพะอย่างเงี้ย
ก็ถึงบอกว่าเวทีซื้อกีตาร์ต้องลองลองแบบตัวชงตัวโชว์ต้องลองจากนั้นเลยอ่ะเอาเสียงที่เราถูกใจอ่ะเออบางทีกีตาร์รุ่นเดียวกันน่ะแต่เสียงมันไม่เหมือนกันไง
อ๋อ อ่าใช่
เออมันสำคัญไงนั่นน่ะมันอยู่ที่ไม้เห็นเห็นเลยจะๆเลยเนี่ย
อืม เอออยู่ที่ไม้จริง
เออ ก็เวลาเราไปลองกีตาร์แม่งรุ่นเดียวกันเลยราคาเท่ากันแบบปีเดียวกันทุกอย่างแต่เสียงมันไม่เหมือนกันอ่ะ
เออใช่ใช่ครับ
เออมันอยู่ที่เขาต่อไม้แล้วแบบไม้มาไม่เหมือนกัน
อ๋อขนาดรุ่นเดียวกันนะทุกคน
เออ เออนี่นี่นี่เรื่องจริงเลยถึงบอกว่ามีไม้มีส่วนมีผลนอกจากปิกอัพ อี เอ็ม จี อย่างเงี้ย อี เอ็ม จี บางทีมันมันมันเป็นกีตาร์ที่แบบปิกอัพมันไม่เลือกไม้เล่นไปก็เป็น
เออ
sound มันใช้ฐานเลี้ยงโปรแกรมไง
อ๋อครับครับ
เออมันก็จะไม่ได้ความวินเทจของไม้ตัวเนี้ยใช่ป่ะ
เออเออใช่ใช่
เออมันมีส่วน
อย่างนี้พวกคอก้วนคอหนาอะไรก็
คออ้วนมันก็อยู่เราเล่นถนัดไปถนัดนั่นเองอ่ะอืมอันนั้นเองไม่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เรื่องคออะไรเงี้ยแต่แต่สำคัญนะถ้าคอไม่ดีก็โก่งงอย
อืม อ๋อเรื่องคอไม่ค่อยมีผลอะไร อ๋อ
แต่บางคนมาอุ้ยทำไมกีตาร์ที่คอมันใหญ่แบบ Gibson อะใหญ่ๆใช่ป่ะ
อ่าอ่าครับ
Fender บางเอาเน็ตทรงแบนๆอะไรเงี้ยมันอยู่ที่คนชอบละอันเนี้ยเออนั่นเอง
อ่าใช่ใช่ใช่ครับอ๋อครับ อ่าพี่น้อยเสริมอะไรไหมครับเรื่องไม้
ก็ถ้ามันอยู่ที่สูงมันก็อาจจะแห้ง
นู่นคุยคุยพี่เต้
ให้มันอยู่ที่สูงอ่ะแสงแดดมันจะทำให้ไม้มันจะแห้ง
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมพูดแบบนี้ไปแล้วครับ
อ่ะ
เออใช่
อ่ะเอามึงเอาใหม่ดิ
<laughs> เออเอาไม่ Fender เก่าๆบางทีมันแห้งนะเสียงมันก็โอเคเด้ง
เออใช่ใช่ใช่
บางคนก็ชอบขอให้เป็นของเก่าๆมันก็เบาด้วยเพราะใหม่ๆมันอาจจะมันยังไม่แห้งมันก็อาจจะหนัก เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามัน อะไรอยู่ข้างใน
ไม่มีอะไรเป็นไม้ละ
<laughs> เออบางทีเออ
จะยิ่งเก่าก็ยิ่งแห้งแต่บางคนแบบบางคนแบบไม่ไม่เข้าใจนะอยากแห้งเอากีตาร์ไปตากแดดไปเลยลง
ใช่ใช่ยิ่งเก่า อ่า อ่า
อันนั้นผิดผิดวิธีใช่ไหมนะแพ้อ๋อ
ทะเลเลย ผิดวิธีเลยเหมือนในลงในรถอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอากีตาร์ไว้ในรถนะมันรถไปจอดตากแดดมันอบไปเรื่อยเลยคอเคอโกงหมดอ่ะบิดหมดอ่ะ
ใช่
โอ
เสียเล้ยอ่ะกีตาร์
ผมเสริมเลยอ่ะกีตาร์จีนราคา สามพัน บาท Fender อเมริการาคา ห้าหมื่น
อืม
นะครับใส่ปิกอัพ DiMarzio เหมือนกันทั้งคู่นะแพ้พี่น้อยคิดว่าต่างไหม
อืมเออ ต่างเห็นเห็นเลย
ต่างครับ
เห็นเลย
เห็นเห็นเลยไม้ไม่ได้
DiMarzio รุ่น top top แบบ
เคยเคยเจอมาหลายคนแล้วบอกอุ้ยสบายเสียงดีมากเลยเอามาโมแล้วเราเล่นกับกองเสียงมันไม่ออกเลย
อ่ะ ขนาดขนาดยัด
<laughs> มันไม่สู้
DiMarzio อันนั้นก็ก็ไม่ไม่ได้ใช่ไหมนะแพ้
เออใช่ใช่ รุ่นรุ่นอะไร ดี พี ร้อยด้วยรุ่นดีด้วยของ DiMarzio เสียงไม่ออกนะไม่ได้มันได้ดังอ่ะดัง
อ๋อโอ้ครับ โอ้
ใช่อ่ามันดังแล้วมันไม่เป็นก้อนไง
อ่ะเสียงไม่ออก คล้ายๆแบบไม้ข้างในมันกลวงอ่ะมัน
ใช่
โอ
มันมันไม่ไม่มีน้ำหนักข้างในในไม้เนี่ยมันความหนาแน่นของเนื้อ
้
อืม
ไม้อ่ะมันไม่แข็งเออมันอาจจะข้างในมันกลวงๆมันถึงเบาแล้วไปหมดเลย
อันนี้อันนี้เห็นภาพชัดเพราะว่าน้าแพ้เคยเจอเหตุการณ์มาแล้ว
เสียงเสริง โอ้เจอแล้วเป็นคนโมกับมือเลยแล้วให้ลองเลยสู้กับกอง
นะครับ โอ้โห
อ่าสู้กับกองเลยเอาไม่อยู่
แล้วถ้าสมมุติเราอ่ะทำวงวงจรใหม่ใส่แวริ่งใส่อะไรให้มันดีขึ้น
ไม่ผลไม่ผลมันอยู่ที่ไม้ด้วยใช่
ได้ไหม ก็ก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะไม้ไม้จริงเนาะ
อืมไม้มีผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้นั่นนี่อันนี้ชัดเจนเลยผมยกตัวอย่างชัดเจนเลย
เออ ไอ้แต่เรื่องจริงเรื่องจริงเออ
จริง
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ประสบการณ์ตรงนะแพ้ไงยกตัวอย่างเลยว่าอ่ะ
เรื่องจริง ใช่
Fender ตัวละ ห้าหมื่น กับกีตาร์ธรรมดาตัวละ
อืม
สามพัน
อืม
ใส่ปิกอัพรุ่นเดียวกันสองตัว
ใช่ลองได้เลยไม่เชื่อลองดูเลยเรื่องจริง
มัน เพราะว่าหลายคนน้องๆมือใหม่บอกเฮ้ยพี่ผมมีกีตาร์เนี่ยซื้อมาไม่แพงแต่ผมอยากจะโมปิกอัพให้มันมีพลังจัด
อืม เออเออ
ยัด DiMarzio ยัด Seymour อะไร
มันมันได้เกรดระดับเดียวเองได้ได้แบบสมมติว่า A มันได้ไปแค่ C ระดับ C เองไม่ได้ไม่ถึง B เลย
อ๋อครับ
เพราะกีตาร์ถูกๆมาไม้แบบข้างในนี่มันกลวงพวกไม้ถูกๆอ่ะมันไม่แน่นไม่เหมือนพวกกีตาร์มียี่ห้อ
อืม
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
โอ้พี่น้อยเคยเคยไหมครับกีตาร์ที่ราคาไม่สามพันอ่ะอยู่แถวแถวสามพันแต่โมแบบสุดสุดยอด
สำคัญ เสียงมันก็จะดังแต่ว่ามันจะไม่เป็นลูกอ่ะ
เออใช่
มันจะเป็นแบบแบบเหมือนมันมันไม่อ่ามันจะแจะมันไม่ไม่เป็นลูกแต่ถ้าเป็นกีตาร์แบบราคาห้าหมื่นหรือหมื่นขึ้นไปนี่มันก็เสียงมันก็จะเป็นลูกหน่อยมันก็จะ
แฉะแฉะ
อ๋อนะครับ
ออกเนื้อเสียงมันก็จะหนาขึ้นมาหน่อยหนึ่งกับ
โอ้ครับผมทุกคนอันนี้ก็เป็นเรื่อง
อ่า
Tonewood นะครับมาพูดคุยกับน้าแพ้กับพี่น้อยสดๆนะครับ
อ่า
<laughs> แล้วก็ยกตัวอย่างหลายๆหลายๆแนวทั้งไม้ทั้งปิกอัพด้วยนะครับผมก็เห็นตรงกันสามคนนะว่า
เออ
Tonewood นี่มีผลกับกีตาร์นะครับผม
เออ ถ้าอยากเจ็บก็เชิญ <laughs> เชิญซื้อกีตาร์ถูกๆลงปิกอัพแพงๆปิกอัพตัวหนึ่งซื้อกีตาร์ได้ตัวอย่างเงี้ยโอ้งั้นก็เอากีตาร์ถูกๆมานั่นแล้วใส่กันยับแล้ว
<laughs> ครับ เออใช่ครับ อ่าฮะ
ไม่มีแหล่งศิลปินใช้พวกนั้นแหละอืม
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับอันนี้เราถ่ายสถานที่ถ่ายทำเนี่ยอยู่ที่ร้านนะแพ้มิวสิกนะครับ <laughs> ยังตั้งอยู่ที่เดิมคือเพชรเกษม
อย่าระเบิดมาเฟี้ยงนะครับ
ไม่
เรื่องขนมขนมมาได้เออสนุกสนานกันเออ
อ่านะครับใครสนใจนะครับซ่อมกีตาร์โมกีตาร์ก็มาที่นี่นะครับเพชรเกษมเก้าสิบสี่ครับคลิปนี้ล่ำลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
Tonewood ครับพี่น้อย
Tonewood Tonewood คือ
เอาเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่
อันนี้เอาออกอากาศได้ไหมพี่น้อยหรือว่าตัดออกออกออกเลยนะ
อ่า เอาไปเลย เออลุย
อ่ะเมื่อกี้เป็นมุกนะครับเป็นมุก
อ่า